ขนของเล่นมาอีกแล้ว ขนของเล่นมาอีกแล้วครับ จะมาสูบลม ยางในเพื่อจะลงเล่นน้ำนะครับ หัวจุกมันขาดพี่น้อง เดี๋ยวจะเปลี่ยนหัวจุกใหม่ เอาหัวจุกตัวนี้ใส่แทน ใส่เข้าไปนี่ปั๊บกาวท่าปั๊บ เสร็จสับเรียบร้อย <laughs> ซ่อมได้ ไม่อะไรก็บอกมา แทรคเตอร์น้อยจะซ่อมให้ เห็นว่าผลงานพุ่นอะซ่อมแล้ว เต็มประตัดเลย นี่คือผลงานของมินิปั้มลม สุดยอดไหมพี่น้อง มินิปั้มลม นี่คือผลงานของเขานะครับ โอเคนะครับพี่น้อง ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม จากทีมงานแทรคเตอร์น้อยสายลุยครับ สวัสดีครับ ปุนปูน